สวัสดีครับ วันนี้มารับประทานอาหารด้วยกันนะครับ อาหารเย็นวันนี้ จะมี <laughs> นี่คือ ตำมะเขือมะเขือยาวหรือซุปมะเขือนะครับ ตำมะเขือตำมะเขือ นี่ครับ ตำมะเขือครับ มะเขือยาว นี่มะเขือยาว
แล้วตกไปไฟ
ก็อันนี้ก็ ปลานิลทอดครับ ปลานิลทอดนะครับนี่ปลานิลทอดปลานิลทอด <laughs> ปลานิลทอดปลานิลทอด
เดี๋ยวข้าวใส่จาน
อ่า
เดี๋ยวข้าวใส่จาน
ปลานิลทอดนะครับ อันนี้ก็ มีใบสะระแหน่มีมะเขือเทศ แตงกวานะครับ เราก็จะมากินกับ ชุบมะเขือยาวเนี่ยนะครับนี่นะครับ <laughs> ชุบมะเขือยาว ปลานิลทอดชิ้นโตๆนะครับเนี่ยครับ ชิ้นโตๆใหญ่ๆเลยนะครับ <laughs> มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ เป็นไงบ้างนะครับสีสันน่าทานไหมครับ <laughs> มาเลยมาทานข้าวด้วยกันนะครับ แต่ละชิ้นปลานิลทอด สีสันน่าทาน มากๆนะครับ ปลาทอดปลาทอดนะครับอีกอย่างก็นี่ ไข่เจียวผัดกะเพราใช่ไหม
ไข่เจียวผัดกะเพราครับ
โอ้ไข่เจียวผัดกะเพรานะครับนี่นะครับ ไข่เจียวผัดกะเพรา เป็นไงครับหอมใบกะเพรามากๆเลยนะครับดูน่าทานมากๆเลยนะครับ <laughs> ไข่เจียวผัดกะเพรา แต่ละอย่างแต่ละอย่าง น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ
ผลไม้มีอะไรไหม
แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ อันนี้ก็มีเมนู วันนี้นะครับ เมนูวันนี้นะครับโอ้นี่ ชอบก็นี่ครับ ซุปมะเขือนี่แหละ <laughs> นะครับใครหิวก็มาทานข้าวด้วยกันนะครับข้าวเย็นนะครับ มาเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับ <laughs> นี่ครับ วันนี้แต่ละเมนูนี่โอ้โหสีสันนี่น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ไข่ไข่ ไข่เจียวใบกะเพรานะครับ ไข่เจียวใบกะเพรา ไข่เจียวใบกะเพรา ดูเป็นไงครับ <laughs> เห็นแล้ว <laughs> ยำมะเขือครับ ยำมะเขือนะครับ โอ้โห น่าทานขนาดไหนครับ <laughs> นี่ปลาทอดนี่ก็โอ้โหชิ้นโตๆเลยนะครับนี่ครับ ครับมาเลยครับเด้อใครหิวก็มานะครับทานข้าวด้วยกันนะครับ นะครับมาแล้วครับเด้อพี่น้องนะครับนี่วันนี้นะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งมาแล้วครับนี่ เจียวไข่มด เจียวไข่ใส่ไข่มดแดงครับอ่านี่ เจียวไข่ใส่ไข่มดแดงนะครับไข่เจียวมดแดงเนาะหรือว่าไข่เจียวมดแดงนะครับนี่ครับ นี่จะมีเห็นไหมมดไข่มดแดงอยู่ด้านในนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับ เจียวไข่ เจียวไข่ใส่ไข่มดแดงหรือเจียวไข่มดแดงนะครับเจียวไข่ใส่ไข่มดแดงนะครับนี่ เนี่ยไข่มดแดงนี่ครับอยู่ข้างในนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ
ขับรถเหรอ
โอ้โห
อืมมันก็เปิดฮะเปิดไปเหรอ
ดูดูดูน่าทานไหมครับน่าทานมากๆเลยนะครับ <laughs> แต่ละเมนูแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย สีสัน นี่นะครับมาเลยครับเด้อพี่น้องครับใครหิวข้าวแล้วครับวันนี้นะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ นี่ไข่อันนี้ไข่
ย้ายต้นย้ายดอกไม้ข้ามภาพไปเหรอ
ไข่เจียวใส่ไข่มดแดงอันนี้ไข่เจียวผัดกะเพรานะครับเนาะ อันนี้ก็นี่ครับปลานิลทอดมะเขือนะครับ วันนี้ก็นี่ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับวันนี้นะครับหนึ่งกระติบหนึ่งแอปหนึ่งกระติบใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ นี่นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับวันนี้นะครับนี่ มาเลยครับเด้อพี่น้องครับเชิญนะครับ เชิญมาร่วมรับประทานด้วยกันนะครับ นะครับ มารับประทานอาหารด้วยกันนะครับกับบรรยากาศที่สดชื่นเลยนะครับ ท่ามกลางเสียงน้ำตกนี่นะครับ <laughs> มาเลยครับเด้อ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศชิวๆตอนเย็นๆนะครับ นี่ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ